ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้พามาชม ต้นบอนกระดาษด่างนะครับ Alocasia ของเรา นี่ครับ วันนี้จะมาพูดถึงในการ ดูแลนะครับ แล้วก็วัสดุปลูกนะครับ นี่ให้ ดู ใบของเขาก่อนนะครับใบลำต้น นี่นะครับ ด่างก็ ด่างตั้งแต่ ก้านใบจนถึงใบเลยนะครับ ครับสำหรับบอนกระดาษด่างนะครับเขา ชอบอยู่ในที่แบบ ชื้นๆนะครับ อยู่เขาจะชอบอยู่แบบพวก ริมน้ำอะไรเงี้ยครับ เป็นพืชที่มีแบบลำต้นอวบน้ำนิดนึงนะครับไม่นิดนึงละเยอะอยู่นะ ดินก็อยู่ดินดินร่วนประมาณนี้ครับที่เขาชอบนะครับอันนี้ผมใช้ มะพร้าวสับนะครับวัสดุปลูกมะพร้าวสับแล้วก็ อ่าดินผสมใบก้ามปูนะครับปุ๋ยคอกนะครับ เป็นร่วนๆให้เขาหน่อยนะครับ รดน้ำ รดน้ำทุกวันนะครับ เพราะว่า เขาชอบน้ำนะครับต้นนี้ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับใครที่ ปลูกนะครับ แล้วก็ปุ๋ยนะครับ ผมใช้ ปุ๋ยละลายละลายช้านะครับ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับปุ๋ยเม็ดละลายช้านะครับสูตรเสมอนะครับ สิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับ ที่นิยมใช้ทั่วไปนะครับ เป็น ปุ๋ยบำรุงลำต้นนะครับ อันนี้เป็น ใบใหม่ของเขานะครับ ด่างด่างสวยอยู่ ดูความด่างของเขา นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ กำลัง สนใจปลูกต้นบอนกระดาษด่างนะครับ ก็ ที่แนะนำไปนะครับ ว่าเขาชอบแบบไหน ดินแบบไหนอยู่ในสภาพอากาศแบบไหนนี่ครับ นี่เป็นแดดรำไรนะครับ แล้วก็ที่ชื้นๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใต้ร่มไม้ก็ได้ แบบที่มีแดดส่องรำไรรำไรนะครับ ที่ชื้นๆรดน้ำเขาทุกวันนะครับ วันละครั้ง ดินปลูกวัสดุปลูกก็แบบให้แบบ เป็นร่วนๆหน่อยครับ ไม่แน่นมากเพราะว่าเขาเป็นพืช ที่แบบ มีหัวนะครับ แล้วก็แตก หน่อขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้ อันไหนที่เขา แตกหน่อนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์นะครับ ขยายยังไงนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ รอเขาแตกหน่อก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ